มันถึงทุกหลัง
ว้าวทุกคน โอ้
อือหือ
ขนาดขนาดละ โอ้ คุณพระพระเลยทุกคน อืม โอ้เจ้า อุ้ยอุ้ยอุ้ย เห็นมีดีเลยทุกคน
มีแต่ปลายมัน
วอนพอมีแต่ปลาทั้งหมด โอ้โห วิดรถ หนึ่งตัว
ได้สูง
เอ้ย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 ปลาดุก
เราโหให้
กับทักทายสบายดีพี่น้องปองปายมาสกูสุกคน พบกับบ่าวคำเช่นเก่าเช่นเคยทุกคน <laughs> มื้อนี้สิพาทุกคนไปหาเลาะ เข้าไปเบิ่งปลาลุมกันทุกคนเนาะถือเชมไปนำปลาคำคุดนะโอ้ชาวบ้านเพิ่นถือกระตาไปก่อนล่ะทุกคนนะ ไปลุ้นนำกันทุกคน นำไหลเฮาบ่ฮู้ว่ามันสิได้หรือบ่เด้อทุกคนนะ ไปเบิ่งนำกันว่ามันสิ มีปลาหรือบ่เนาะบ่คำขุดไว้ตั้งแต่โดนแล้วทุกคนนะ มื้อนี้ก็ น้ำคือสิแห้งก็เลยไปจอบเบิ่งก่อนทุกคนนะ ถือช้อนไปนำ ว่าเพิ่นถือสวิงกระตาไปก่อนนะอ่ะอย่างไรก็ตามทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจบ่คำทุกคน นะบ่ว่าอยู่ภายในประเทศหรือต่างประเทศ คำยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่คำทุกคน ไปไปกันเลยทุกคน ทุกคนย่างไป พุละทางเขาเปล่าพุ นำฝนตกแห้งมากเรื่องนี้นำ นำเซมาก็เลยโถมบุ้งทุกคนเลย ก็เลยไปเบิ่งก่อน เธอปลาเห่าอ่ะ บ่
ข้ามถือมา
มันลงก็ บืดนิดนึงทุกคน ฮอดแล้วทุกคน
หอยเพื่อในแม่พ่อเจ้า
คุณคุมรูป ขุดไว้ ปลาก็มีอยู่เลยทุกคน เห็นอยู่ อุปกรณ์ ชวน ชะชะ น้องบัวใหญ่ทุกคนปกติเต็มหมดเลยน้ำเนี่ย
เบิ่งตักน้ำไว้ก่อนไว้ใส่ป่า
เชือกเอาคู่มาจังงาน
สอง
คือ คือเหงื่อออกก่อนคน
หอยเจ้าแล้วนี่ เจ้าเอาแต่บุญบ่
กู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  เอามาทุกคนแล้ว
อันเป็นไปเด้พระมีเกี่ยวกับมันอย่างเงี้ยเลย ในทางนี้นะ
การ
ไปซะทางกูทางคุณเลิกกว่า
จะตั้งทีบ่
ทางพี่ไม่ได้เลิก ไปพิษแล้ว
โอ้ ตัดก็ล็อก
ซ้ายที่นี่
มาทุกคนชาร์จกัน
นี่ไปทางไกลไปละ
ไปอีกก็ได้
ไปทางทางที่สองไปแล้วที่เลย มันมีที่ไปที่ทางนี้ก็ได้ ตัวนี้จะสบายกว่า แต่มีเมยเหรอวะ มันถึงถูกหลักเลย เราพูดทางนี้นะคะทางพระมัน จะต้องมีทางเท้า ตอนนี้พูดตรงตื่นยันแห้งเลยเลยนะ เด็กตัวนี้เด็กตัวนี้ ไปถามถามชะลูแล้วก็ตามเออ ลืมแล้วนะคุณว่า อยู่ที่เดิมแล้ว ว่าอันมื้อนั้น
คนเห็นไหมนี่ โอ้โห โอ้ยทุกคน นี่ ปลาทุกคนนี่ โอ้ ปลาเลงก็มาทุกคน ท่านแหงนี่ทุกคนเลย โอ้โห ทุกคน มันเลยวะนี่มันเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย มามามาทุกคน อุ้ยอุ้ย เงียบเลย
คอ กระดูกก่อนดูก่อน
โอ้ ดอกละ
เราเอาก็ไปดูตรงนี้ไปที่ก่อน
ว้าวทุกคน โอ้
อือหือ
ขนาดขนาดละ โอ้ คุณพระพระเลยทุกคนอืม สะสะจักหน่อยนี่ โอ้ โอ้สะอ่อนสะอ่อน ทุกคนโอ้โต อ่ะ สะอีกอันหนึ่งโอ้ทุกคนมาเลยนี่ อือหือ สะอ่อนทุกคน ขาวอยู่โลด โอ้ย นี่ ทุกคน อืม ปลาปุกทั้งหมด อืม ดกดักดกดักทุกคน อือ โอ้ปลาข้อนี่
ปลาโคซื้อคอของเรา
ทุกคนเก็บปลาด้วยกัน โอ้ย แม่นหมดเลยจริง ขาวอยู่โลด ปลาปุกทั้งหมด อุ้ยอุ้ยอุ้ย ประกบประกบ
เสียก่อน
ไปละ ปลาดุก โอ้ยไปละ โอ้โห
อ่ะ เก็บสกุนี่ลูก เอาคิดตกหลาย ปลาเพิ่นนี่ปลาดุกบ่
ปลาดุกปลาดุกปลาดุก คอมัน คอ ปาดโตชงชองทุกคน นี่ อืม
มา
อืม
มาโฮมแม่คู่น้อยนะ
บ่บ่ละ
ขึ้นนำ
นี่ทุกคนปาด อุ้ยอุ้ยอุ้ย เห็นมีนี่เลยทุกคน ฉลามนี่แม่นหมดเลยทุกคนปาด เบิ่งทุกคน พละพละทุกคน ขาวเลยนี่ แม่นหมดเลยทุกคนนี่โอ้ยโอ้โห
ล้างเลยนะ
นี่ ตึก
ค่อยๆปรุงดูยังไง โอ้ยตาแข็งโคงหักเดี๋ยว
เนี่ยใส่ปลาคอละ
ลงลง
โอ้โห โอ้โห พอนำบ่แบ่งหมดแล้วมันแห้งแล้วนี่ก็ โอ้หลายทุกคน
หลายแล้วมันแล้วมันบ่ตาย
ปากก็เลย
มีแต่ตัวเอา
เจ็บมันเลยบัดนี้ บักขนาดเลยปุ๊บ จะเอาตัวใดหลายเลย
ล้างแม่ที่เป็น ล้างๆแล้วก็มันจะได้นะ
ขึ้นหน้า
เอากระบุนมาตักซินะ
พระน้อยๆก็
ป่าปะโ
ปลาเพิ่น ปลาดุก
ตายแต่หึงเลยยังงมอยู่
จะได้จักตาย
จักโหเส้นกิรีอยู่สัก
มันฮอน
มีพี่เหลือมากัดมัน มีหูเด้อหาจกมีกุ้ง
วิ่งมาวิ่งมาปลาดุกมัดอยู่นี่ เอาสีมือปลาดุก
มาจกเอาเองนะ
เอาไป
คันบีไวกะ
ชวนเอาทุกคนเลยปลาดุกบ่คำบ่ถนัดปานใด
เสียมอยู่เว้ย เสียมกระดูกมัน
หมดแล้วบัดนี้
เอ้ยกระดูกมัน
เอาละ
งามันก็จะดีด้วย น้ำไหลมันเมิ้นอยู่
วิทย์เอาเฮียน ตัวมันจับปลาดุกทุกคนเลย สีมือฉันเลิศ
เลือดก็เลือดมือเล็ดๆก็เด้อ อ่ะวิทน้ำขึ้นก่อน
ดูหูปลาดุกทั้งหมดทุกคนเลย มัน สัมผัสได้ประมาณห้าหกโตหนึ่งโตเสร็จละ
หักเหนียงมาก่อน ดึง มันจะปลายมัน
วอนพอมีแต่ปลาทั้งหมด โอ้โห วิดรถ หนึ่งตัว
ได้สวย
เอ้ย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 ปลาดุก
มันเอาหูให้ นะคะหูมันค่าอะไร ไหลเขาโผเก้าเลยเนาะ
มันมีหูกระปูบ่อยู่
เออมันเป็นหูแล้วมันโอ้โหยัดหูมันคน
เก็บปลาก็แล้วเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวประคำจะขุดเติมอีกทุกคนเลยนั่นปลากลมก็ได้หลายเติบอยู่ได้นะขี้ตมทั้งหมดเนี่ย ว่า มันแหงขุดน้ำ ปีนา ก็ปลามาอีกทุกคนเลยเนาะ น้ำเชโถมาจะจะได้ปลาอยู่นี่ทุกคนเลยเนาะ ก่อนทุกคนเลย ไป ตกหานาเดี๋ยวปลามาอีกทุกคนเลย สะแล้วเรียบร้อยบ่คำขุดเพิ่มอีกทุกคนหนอง เนาะ เดี๋ยวฝนตกธนาเดี๋ยว เธอนำโทนปลามาอีกทุกคนเนาะ หลุมนี้ก็ ถือว่ามาเติบเลยมันนี่ก็ทุกคนเนาะได้หลายเติบไป มือ ล้างแล้วเบิ่งก่อนทุกคนว่าสิได้หลายส่ำใดเนาะไป สวอนเพิ่นออกก่อนล่ะ ปลาทะลุ
ตัวเบิ่งคักแล้วนะ
ไม่คานก็ไม่คานหาเก็บอันนี้โลด
โอ้ย ได้เก็บปลาแล้วเด้บาทนี่ เหยียบเบิ่งแล้วนะว่ามันมีหัก
คานหักกลางทาง โอ้ทางหลังพอ เบิ่งก่อนทุกคนเลยนี่
จับสวิงปุ่มลงน้ำ
ปลูกงามโลด
มือถึงเลย
มา
บุ่มเลิกๆแล้วนะมันดองแล้ว
มันดองไป
มันแห้งมาคือดอง มันแห้งก็ได้ค่ะ
นี่ อ๋อทุกคนนี่นี่
กินน้ำก่อน
ขาวขาวทั้งหมด โอ้ปลาคอน้อย ไปก่อน นี่ ปล่อยลงนองน้อยคน
อ่ะใส่น้ำไว้นี่
ตัวนี้ล้างนะ
ยัง อ่ะจะเถอะ
ตายเก้าแล้ว โดด
ไปไหวอย่าดีนะ
ปลาดุกเนาะ ยังทันตายก็มีเนาะยังลายอยู่ด้วยนี่ คน โอ้ ที่บอกสวอนเพิ่นสิเฮ็ด ปลาหวานเพิ่นว่าสิ
ปลาแห้ง
เซาะเก็ดปลาแห้ง เฮ็ดตาแดดกินทุกคนเลยนะ คุนี่ครึ่งทุกคนเลย ถังนี่ นี่ ตัวงามๆเลย
ปิดจะไปปล่อยหนัง
มันกวะปลาทุกคน เฮ็ดปลา ปลาหวานตะแดด
ปลาแห้ง
ปลาแห้ง กวะ มันนะทุกคนเลยเนาะ มันล่ะ
เฮ็ดแล้วยังไปเป็นพี่เป็นน้องเขาอีก
หาปลามันก็ทั่วหมานนะทุกคนคุนี่ก็เต็มทุกคนพุ่นนี่ชาวบ้านเพิ่นกวาเฮ็ดปลาแห้งนะทุกคนนะ อ่ะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายทุกคนขอขอบใจทุกคนเนาะเข้ามารับชมให้กำลังใจบ่คำ จะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ทุกคนเนาะจะได้บ่พลาดคลิปหน้าบ่คำจะพาไปเฮ็ดอีหยังเนาะทุกคนเนาะคลิปนี้ขอจบคำว่าสบายดี